สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ King สังกะสีครับและคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูระบบสุ่มกาชาแบบใหม่นะครับผมมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมระบบสุ่มกาชาแบบใหม่ครับทุกคนเราไม่สามารถซื้อได้แบบทีละครั้งแล้วนะแล้วก็การจะสุ่มผลปีศาจนะครับผมเราต้องซื้อกุญแจนะทุกคนจะมี Copper Key นะครับในการใช้เงินธรรมดาซื้อนะครับแล้วก็จะมี cooldown อยู่ 1 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ Iron Key ครับทุกคนสามารถซื้อได้ประมาณ 99 ดอกนะครับผมใช้ gem ซื้อนะครับผมส่วน Gold Key ครับทุกคนก็ใช้ gem ซื้อเหมือนกันนะครับแต่แพงกว่าหลายเท่ามากๆเลยนะครับผมและคลิปนี้ผมจะมาสุ่ม Iron Key นะทุกคนเพราะว่า gem ผมเหลือแล้วไงผมก็ไม่ค่อยได้เล่น map นี้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะมาไอ้นี่นะทุกคนซื้อ 99 ดอกนะครับผมแล้วก็สุ่มให้ทุกคนดูเลยนะทุกคนนะอ่ะ99 ดอกครับทุกคน เรามาดูกันนะว่า Legendary มันจะออกกี่ผลนะครับ ตอนนี้ผมต้องการผล Love นะทุกคน เพราะว่ามันมีผล Love V2 นะครับ แล้วก็น่าจะมีผลประตูใหม่ปะ ถ้าผลประตูใหม่ออกมาก็ดี ก็เนี่ยทุกคนดู เอ้ยนี่ไงผล Love ได้มาแล้ว เราน่าจะใช้ผล Love ประมาณ 5 อันหรือเปล่าทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม มาทุกคนใน roll ที่2นะครับ10 ครั้งนะทุกคนผมขอเรียกว่า1 roll นะครับผม ใน roll ที่2ครับทุกคนออกมา rare 1อันนะเอ้ยเมื่อกี้ผลอะไรอ่ะทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนั้น Spino rare 2ครับ Gumfoot rare 3ครับ Uncommon ยังไม่มีวิแววของ epic เลยนะทุกคน อ๋อโอเค ผล Love มานะครับไม่แย่นะ ทุกคนดูดิ ดู epic อยู่ไหนปกติสุ่มแบบเนี้ยทุกคนมันจะได้ epic แล้วนะครับผมแต่การสุ่มแบบใหม่ epic แม่งไม่ออกเผลอๆได้ legendary ถ้าเป็นการสุ่มแบบเขาอ่ะ โอ้โหทำไมเขาปรับระบบกาชาเป็นแบบนี้วะทุกคนระบบกาชาแบบเดิมมันอ่ะ epic ออกมาแล้วทุกคนผลแม็กซิมานะครับผม ว่ากาชาแบบเก่ามันก็โอเคนะคือไม่แน่ใจว่าเขา โอ้ยโอเค epic 2อันครับ อ่าฮะอ่าฮะ epic 2จะมี epic 3หรือไม่อ่ะ epic 3ครับสำหรับผลสั่นครับทุกคน epic 3แล้ว นับไว้นะ99 key เราได้เท่าไหร่ นะครับ โอเคหมดแล้ว roll ที่5นะทุกคน ฟึบ เมื่อกี้ผลอะไรวะ มันรีผลใหม่แล้วผมไม่ได้เล่นนานมากเลยอะแทบไม่ได้เล่นเลยทุกคน เกมแม่งอัปเดตมาแล้วแบบ ไม่หนุกอ่ะ epic 4นะครับผม epic 4แล้ว roll ที่6 epic 5ทุกคนผลทองนะครับผม epic 5ใช่ไหม epic 6ครับผลอะไรไม่รู้ลืมดูทุกคนกดเร็วเกินไปนะครับ โอเคครั้งต่อไปครับ อ่าฮะ ไม่มี epic epic ไม่ออก ไม่มี legendary เลยนะทุกคน 0.1 มันก็น่าจะออกหน่อยหน้า โอเค epic 7 ครับ ผลซัน 7 epic นะทุกคน ฟึบ rare uncommon ครับ common โอ้โห โอ้โห โอเค ทุกคนเหลืออยู่ 10 ดอกสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมซื้ออีก 1 ดอกแล้วกัน 3 gem ให้มันครบ 10 100 roll เอ้ย ไม่ใช่ 10 roll พอดีนะครับผม ก็ออกประมาณ 7 อันนะทุกคน rate ในการออกค่อนข้างแย่นะผมว่าสุ่มแบบเดิมน่าจะดูดีกว่านะครับ ถ้าสุ่มแบบเดิมโอกาสออก epic มันเยอะกว่านี้ปะคือไอเนี่ย epic 8 แล้วอะ คือมันออกน้อยมากเลยอะทุกคน โอเค 10 rotation ครับสำหรับ 100 key ก็ได้ประมาณ 8 epic นะครับ ซึ่งค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนเปลือง gem มากเลยนะครับผมก็สุ่มเป็นกุญแจฟรีละกันนะทุกคนสำหรับ copper นะครับก็คงประมาณนี้ละกันถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย